เข้าไปนั่งรวมกันเป็นแบบกลุ่มๆอ่ะ
อืม
แล้วก็ กลับออกมาก็รถผมหาย
บ่
ขนลุก
ขนลุกเลย
โอ้พูดด้วยขนลุกด้วยเนาะ
เนี่ยทะเบียนรถผมเลย9153
9153ฝันว่ารถหายด้วย
รถก็รถหายทะเบียนรถผมอันนี้
ค่ะ
9153
9153
โอ้ทั้งสี่ตัวเลยบ่พี่
9153
ก็นี่ไงมีกันเนี่ย
ใส่ อยู่น้ำผา
ที่ผ้าเนี่ย
อยู่นำผา
นั่นบ่ครับ อ๋อ อยู่
บ่
เพราะว่า
กับผ้าขาว
ฝันสดๆเลยบ่คะนี่
สองคืนแล้ว
สองคืนติด
อ๋อ
ป๊าด
ฝันสองคืนแล้วที่ผ่านมาสองคืนแล้ว
ตรงกับเลขอาจารย์แมวดิ
อืม
นะ
53อาจารย์แมวไปให้ที่ปู่องค์ดำ
โอ้
453
2153
9153ทะเบียนรถผมเนี่ยฝันว่ารถหาย
ตรงไหนครับ ตรงไหนครับนี่บ่
อืม
นี่ไง
ฮะ
โอ้เลย
ไหนโอ้อ๋อ
ข้างบนนี่สามดูไกลๆนั่นจะเป็นเลขห้านะตรงนี้
ครับ ครับ
ไอ้บนนี่สามอยู่เลยดูไกลๆ
โอ้ยช้างจริงกับ
เก้า
น่ะพอดูไป
สามข้างบน
สาม
กับเห็นเป็น
สาม
กับห้า
สาม
สามสวยด้วย
มันจะติดกันอยู่เลย
โอ้จริงด้วย
9153ที่ปู่ขาว
อืม
ศาลล้อมโอ้
เนี่ยส่องใหม่แล้วเนี่ยส่องใหม่แล้วเห็นแล้ว
ผ้าขาว
ต้นพอกนะคะ
ต้นพอกอายุ100 ปี
พอกใหญ่ โอ้บ่แม่นร้อยแล้วเป็นพันพุ่นแล้วนี้
ถามพ่อเด้เลาว่า100ปี เลาอยู่บ้านนี้เด้ อะไรนะคะ
ปู่ก็ไม่ให้
อ๋อ อ๋อ
ดูตัวนี้
พี่เห็นพี่ฝันว่ารถหายนี่สองวันติดแล้วบ่
เสียงเป็นยังไง
เรื่องเดียวกันบ่
เสียงชัดเจนเลยนะครับถ้าชัดเจน
บ่
มอเตอร์ไซค์หายก่อนแล้วก็มารถใหญ่
อืม
รถกระบะ ว่าผมไปงานอะไรก็ไม่รู้
อืม
แบบว่าทางมันเละมากนะเป็นโหลมด้วย
โอ้
แล้วก็เอารถไปจอดแล้วก็เดินเข้าไปเที่ยวงาน
ค่ะ
ก็มีเนี่ยพวกผู้หญิงไปนั่งกันเป็นวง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 
อืม
แต่ไม่รู้ว่ามีงานอะไรนะ แล้วกลับออกมาจะมาขับรถกลับบ้านเอารถหาย
รถหาย
ตื่นมาใจเป็นบึกบึกบึก
ตื่นมา แล้วได้ออกมาดูไหมคะตอนที่ตื่นจากฝัน
ดูแล้วเมื่อคืนรถมันหอน
รถมันฮ้อง
หอน
หอนหอนแบบไหนเนาะบัดนี้เนาะ
มันจะอื้อขึ้นไป
บ่
ยาวเลย
โอ้โฮจากที่เราล็อกไว้แล้วบ่
อ่ะดูอาจารย์ก่อน
รถไม่ได้ขับรถจอดอยู่เฉยมันหอน
มันหอนปื๊ดเลยโอ้
มันจะดังอื้อ
ปื๊ดนานไหมคะนานไหมคะ
ก็ประมาณสัก 3-4 วินาทีนะ
3-4 วินาที
ก็อึดใจใหญ่
เสียงดังมากไหมคะ
ๆไม่ดังมาก
ไม่ดังโอ้ เสียงไม่ดังมากแต่มันอืดออกมาเองหอน
มันจะร้องอื้อ
โอ้
รถผมหอนตั้งแต่ออกมาใหม่ๆแล้วตอนนี้มัน
อืม
มาเมื่อคืนมาหอนอีก
มันเนี่ย
มาหอนอีกอื้อฮือ
ครับ
แสดงว่ารถคันนี้ให้โชคแน่นอนเลย
ก็ดูเลขสิมันออก
มันตรงกันใช่ไหมคะ
เรื่อยๆอ่ะแต่ผมไม่ได้สักทีเลย
อืม
อ๋อ
59 95 15อะไรเนี่ยมันออกมาเรื่อยๆแต่ไม่ได้โชค
ครับ ครับ
อืม ไม่ได้โชคนะคะ งวดนี้ก็อย่าลืม
เหมือนทะเบียนเออน่ะผมทำไอ้นั้นเนี่ยเปิดดวงตาม YouTube
อ๋อ อ๋อ เปิดดวงตามยูทูบ
<laughs> แต่เหรียญเหรียญสลึง9เหรียญแล้วก็ดอกไม้2 เทียน 2
อ๋อ ทำมานานหรือยังคะนี่
คืนที่2คืนนี้แหละเอาไว้หัวนอน5คืนไง
อ๋อไว้หัวนอน5คืน
เออแล้วค่อยไปเอาเหรียญมาฝังที่ใต้ต้นไม้
อ๋อ
ออกจากบ้านมาปุ๊บก็หันหน้าไปทางตะวันตก
จากที่เราไม่ได้มีโชคไม่มีดวงก็เลยมาทำตามในยูทูบ
งวดที่แล้วอ่ะ336อ่ะ
ค่ะ
ผมก็ตั้งใจว่าจะซื้อไงไปซื้อแต่ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ก็ไม่มีตอนนี้มีลุงที่เขาขายเลขอ่ะมาตะโกนโน่นผมไปอยู่ปลายนาเนาะ
อืม อืม
สวัสดีครับ
ได้ยินแต่ไม่ได้มาซื้อตั้งใจว่าจะซื้อ
อืม
หวยออกมาหงายท้องเลย
คุณสมรักนะคะเนาะ
อ๋อไม่ได้ซื้อเลย โอ้เสียดาย
คุณยายเทพ
ก็เลยว่าคิดว่าเราไม่มีดวงใช่ไหมคะก็เลย
ใช่ เออแล้วทำเปิดดวง
ทำเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภทำเองเลยจากยูทูบเนาะ
เออ
ค่ะได้แล้วกี่คืนนะคะ
เนี่ยคืนนี้คืนที่สอง
คืนนี้คืนที่ 2
เอาวางไว้ 5คืนไว้หัวนอนแล้วไง
อืม แล้วฝันดีอ๋อฝันแล้วเนาะ ฝันว่ารถหายโอ้ตั้งแต่คืนแรกใช่ไหมคะเนี่ย
ค่ะทะเบียนรถ
ทำ
9153
9153
ทำตั้งแต่คืนแรกก็ฝันดีเลย
ตรงกับเลขอาจารย์แมวเนาะค่ะ
แล้วคืนที่2
53
เนี่ยคืนนี้คืนที่สอง
คืนที่ 2ก็ รถหอน
มันหอนเมื่อคืนนี้
หอนเมื่อคืนนั่นแหละก็พี่เพิ่งทำได้2คืนเนาะ
แค่คืนเดียวคืนนี้คืนที่สองก็ทำตอนเช้า9
อ๋อเหรออ๋อ
โมงแล้วก็ตกกลางคืนมาก็มันก็หอน
อืม อืม หอนแค่นั้น3-4วิแล้วก็หายไปเลย โอ้แสดงว่ามาเตือนอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วแหละ เนาะหรือว่าให้โชคเลยแหละนี่
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้
มาเตือนแล้วก็ให้โชคให้อะไรเจ้าของบ้านเนี่ยล่ะเพราะว่าเจ้าของบ้านเนี่ยไม่เคยได้โชคเนาะ
อืม
ค่ะหนูคิดว่าอย่างงั้นแหละ
อืมใช่
ก็อย่าลืมซื้อทิ้งไว้ด้วยเนาะ เพราะว่าตอนแรกๆก็ดูเป็น5แต่คุณพี่ไปดูว่าเป็น3พอสักพักหนูไปส่องใหม่
อันนี้ก็ยังอยู่
ไปส่องดูใหม่ก็เป็น3จริงๆนะ
อืม
อืม
3มันติดกันกับ 5
พอเหมือนทะเบียนรถก็ขนลุก
โอ้โฮเหมือนทะเบียนรถก็ขนลุกเลย พี่อยู่ที่ไหนเนาะค่ะ
ผมอยู่สมุทรปราการ
ป๊าดสมุทรปราการ
สมุทรปราการ
มาทำ
มาไกลจัง
ไรนาสวนผสมที่นี่
อ๋อ
อยู่คนเดียว
อ๋อเป็นคนสมุทรปราการ
คน พิจิตรคนเหมืองทองมาได้แฟนที่นี่ไงแล้วก็
อ๋อ
มีบ้านมีอะไรอยู่ที่สมุทรปราการ
อืมแต่ว่ามา
พระสมุทรเจดีย์
ค่ะ แต่ก็มาทำ
ก็ปลดเกษียณแล้วผมก็มาเนี่ยทำไร่ทำสวนทำอะไรต่ออะไร
อ๋อ อ๋อค่ะ
ขุดบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรไป
อ๋อ
ก็แก่ก็แก่
จ้ะ
ก็สิมีคนรู้จักอยู่ดอกคันเห็นในนี้เนาะ
เนาะแม่น
ในโทรศัพท์
ค่ะ <chuckles> ค่ะก็อย่าลืมซื้อทิ้งไว้บ้างเด้อค่ะเนาะเพราะว่าเห็นแล้วขนลุกเลยมันตรงกับทะเบียนรถของคุณพี่เองด้วย
ผมไปกว้านลอตเตอรี่มา คนลุก ผมมาดูปุ๊บอ้าวเหมือนทะเบียนรถเราแล้วก็ฝันรถหายอีก
อา
ค่ะ
แล้วก็รถหายรถหอนเนาะ
แล้วหอน
อา คือจะบอกอะไรสักอย่างนี่แหละ
ตื่นมาใจมันบึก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 
ใจเต้นตุบๆๆเลยโอ้โฮ
เต้นอย่างแรงเลย
ค่ะเต้นแบบยังไงเนาะแบบนี้เนาะ
ใจหายใจเสียคือรถหายไงในฝันนะแล้วก็ตื่นมาใจมันก็เต้นไงวิ่งหารถ
อ๋ออ๋อในฝัน อ๋อ ค่ะ
แบบหายังไงไปถามใครเขาก็ไม่รู้
อืม ค่ะ ตื่นมาก็เจอรถยังอยู่ที่เดิม <chuckles> อา บ้านเลขที่อะไรเนาะค่ะเดี๋ยว FC ถามอีก
บ้านเลขที่55หมู่8
55หมู่8แล้วก็อายุของคุณพี่เองเท่าไรเนาะค่ะเผื่อ FC ถาม
เข้าพศอ่ะ
พศ67อ๋ออายุ67เด้อ FC เนาะเดี๋ยว FC จะถามว่าอายุคุณพี่ไม่ถามอะไรอย่างงี้เนาะ
อายุ67
ค่ะ67แล้วก็บ้านเลขที่
55/8
55
55/8
หมู่8
หมู่8
ฝันว่ารถหาย
อือฮึค่ะฝันว่ารถหายรถหอนนี่แหละ
เฮ้ย
ค่ะวันนี้ก็มาขอโชคขอลาภเนาะกับอาจารย์เนาะค่ะเนาะค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปขอโชคแต่พี่ก็มองเห็น ที่ต้นพอกเนาะค่ะเนาะ
ก่อน
ด้วยกันเลยนะคะอาจารย์มาแล้วเนาะตอนนี้เนาะ
พอพูดปุ๊บมองเห็นก็ขนลุก
โอ้ขนลุกเลย
ทะเบียนรถเราเนาะ
ค่ะทีนี้อาจารย์มาแล้วเนาะก็จะรอเลขอาจารย์
ครับเดี๋ยวรอนู่นดีกว่า
อีกทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะจ้ะขอบคุณคุณพี่มากๆเด้อค่ะขอบคุณค่ะจ้ะ
ครับครับ ครับขอบคุณครับ
จ้ะสวัสดีค่ะค่ะอ้าวยกมือให้อีกนะ FC แปลว่ายังไงเนาะนี่เนาะ ยกมือให้เลข2นะคะ ค่ะเดี๋ยวแอดมินก็จะตัดภาพนะคะไปที่อาจารย์แมวก่อนนะคะ FC เนาะค่ะอาจารย์แมวเริ่มทำพิธีแล้วนะคะ FC ค่ะก็ รอติดตามชมนะคะขอบคุณคุณพี่มากๆนะคะที่ ให้แนวทางเนาะ ที่มองเห็นที่ต้นพอกแล้วก็ความฝันนะคะ FC ค่ะ ค่ะในคลิปนี้เนาะ แอดมินนะคะ ค่ะ ในคลิปนี้เด้อนะคะ FC ก็ รับชมเป็นเพียงแนวทางนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเดี๋ยวแอดมินตัดภาพตรงนี้นะคะไปที่อาจารย์แมวก่อนนะคะอาจารย์แมวเริ่มทำพิธีแล้วนะคะ ค่ะแอดมินลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ